สวัสดีค่ะ jimmytampaidoo วันนี้ได้นำบทความของพี่นิ้วโป้งอธิป กีรติพิชญ์นักลงทุน Fundamental VI โพสต์ในเพจนิ้วโป้ง Fundamental VI นั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา หลังจากที่เซ็ตสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นไงคะ กลับมาทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเอาจริงๆแล้วเม็ดเงินต่างชาตินี่คือหัวหอกสำคัญที่ผลักดันดัชนีการปรับตัวขึ้นครั้งนี้ แน่นอนว่าในมุมมองของ VI จะมองยังไง ซื้อไม่ซื้ออะไรดีนะคะและนี่ใช่จังหวะซื้อหรือเปล่า ท้ายคลิปเรามีคำตอบให้ฟังให้จบก่อนนะคะ เอาล่ะ เรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ เซ็ตขึ้นเหมือนโคถึกที่คึกพิโรธทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วยังไปต่ออีก ขึ้นแบบแข็งแกร่งด้วยหุ้น Big Cap volume แน่นทะลุแสนล้านบาท แถมยังขึ้นมาได้เร็วอย่างน่าประหลาดใจ ที่ว่าประหลาดใจสำหรับผมก็คือเรื่องของ Fundflow ถ้าเรามองย้อนอดีตต่างชาติแทบจะยี้หุ้นไทยมาตลอด แน่นอนว่า แปด ปี ซื้อสุทธิแค่ปีเดียว อีก เจ็ด ปีที่เหลือคือขายอย่างเดียว ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ ต่างชาติขายสุทธิ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท ปี สองพันสิบห้า ต่างชาติขายสุทธิ หนึ่งจุดห้าห้า แสนล้านบาท ปี สองพันสิบหก ต่างชาติซื้อสุทธิ เจ็ดจุดแปด หมื่นล้านบาท สองพันสิบเจ็ด ต่างชาติขายสุทธิ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท ในปี สองพันสิบแปด ต่างชาติขายสุทธิ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ปี สองพันสิบเก้า ต่างชาติขายสุทธิ สี่หมื่นสามพัน ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบ ต่างชาติขายสุทธิ สองแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านบาท ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต่างชาติขายสุทธิ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท ถามว่าใน แปด ปีล่าสุด ปีไหนที่ SET perform โชว์ฟอร์มเทพที่สุด แน่นอนคำตอบก็คือปี สองพันสิบหก ครับ ที่เซ็ตภาพรวมปีนั้นบวก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผมจำได้ไม่ลืมหุ้นใหญ่ได้เยอะกว่านั้นอีก คือโคตรมีความสุข หนึ่งในเหตุผลเชิงสถิติคือปีนั้นต่างชาติซื้อสุทธิหุ้นไทยแรงซื้อเข้าหุ้นใหญ่ผสานกับนักลงทุนสถาบันในประเทศหรือว่ากองทุนนั่นแหละ ที่เข้ามาช่วยกันซื้อดันดัชนีอย่างมีนัยสำคัญ แฟนพันธุ์แท้หุ้นไทยได้ขยายพอร์ตกันอิ่มเลยปีนั้น ตัดภาพมาที่ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งผ่านมาเดือนครึ่ง เชื่อหรือไม่ว่านักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิทะลุ เจ็ดหมื่น ล้านบาทเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยที่ฝั่งขายเป็นนักลงทุนสถาบันในประเทศผู้กองทั้งหลาย ที่มีความเชื่อว่าขายส่วนหนึ่งเพื่อ แอล ที เอฟ ที่ไถ่ถอนในปีนี้ คิดแบบกาวๆกระท่อมกระท่อมวิ่งออกมาจากทุ่งลาเวนเดอร์นะข้อแรกด้วยความที่เซ็ตกำลัง outperform ตลาดส่วนใหญ่ทั้ง ยู เอส เอ ยุโรป ไชน่า สุดท้ายแรงซื้อกองทุนในปีนี้ทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ และกองทุนรวมปกติจะเป็นปีแรกที่กองหุ้นไทยได้รับความน่าสนใจ ข้อ สอง ถ้าแรงขายของผู้กองเริ่มชะลอ ตามสูตรผู้กองจะวนกลับมาทยอยซื้อรับช่วงแรงซื้อต่อจากต่างชาติที่ซื้อสุทธิมาก และเร็วที่สุดในกรอบเวลาเพียงเดือนครึ่ง ข้อ สาม หุ้นใหญ่ Big Cap จะกลับไปที่ก่อนโควิดได้เป็นส่วนใหญ่ พร้อมๆกับ อี พี เอส หรือว่า Earning per Share ที่ทยอยฟื้นตัวตามเศรษฐกิจที่เริ่ม Recovery ถ้าฟื้นยาวปีครึ่งก็คือ หก ไตรมาสติดต่อกัน ข้อ สี่ เมื่อหุ้นใหญ่เริ่มแพงก็วนมาหุ้นกลาง และรายย่อยจะเข้ามาเป็นผู้ซื้อผู้เล่นหลักกับหุ้นเล็กหุ้นจิ๋วเป็นปลายน้ำสุดท้าย ข้อ ห้า กระบวนการข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สาม ควรกินเวลาประมาณปีครึ่งถึง สอง ปี นี่จะคลายภาพเซตในช่วงขาขึ้นในปี สองพันสิบสอง ถึงกลางปี สองพันสิบสาม ทั้งหมดนี้มองในเชิงกลยุทธ์ สอง ปี สุดท้ายนักลงทุนยังจำเป็นต้องดูหุ้นเป็นรายตัว Stock Selection เน้นที่ Fundamental ของแต่ละตัวอยู่ดี เลือกตัวที่คาดว่าจะฟื้นแน่ๆ จินตนาการถึงการฟื้นคืนชีพของงบการเงินอีก หก ไตรมาส ตัวไหนที่เชื่อมั่นว่าจะฟื้นติดต่อกันได้ ก็จงเลือกที่ชอบที่ชอบครับ ทั้งหมดนี้ยังต้องตามดูปัจจัยต่างๆต่อไปเรื่อยๆนะ ประเมินสถานการณ์กันไปเรื่อยๆ จุดเริ่มต้นของการฟื้นตัวหลังโควิดอย่างเป็นทางการในเซ็ตมีสัญญาณชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วย Fundflow ไหลเข้า โอกาสตอนนี้อาจจะไม่ง่ายและดาษดื่นแบบปีที่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าโอกาสก็ยังมีอยู่ครับ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับพี่นิ้วโป้งที่มีความเชื่อมั่นใน GoodStock GoodPrice แล้วก็ Opportunity ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แน่นอนแรงซื้อของ Fundflow ขอให้อย่าไหลกลับนะคะ ขอให้มาได้เรื่อยๆนั่นเอง ก็สำหรับบทความพี่นิ้วโป้งเนี่ย ก็จบไปแล้วเนาะ แต่จะมีทิ้งท้ายนะคะ ให้ท่านผู้โชคดีที่เข้ามาฟัง ฟังจนจบเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าประเด็นนี้จิมได้ถามพี่นิ้วโป้งในช่วงก่อนหน้านี้เกี่ยวกับ Fundflow เช่นเดียวกัน แล้วก็จิมเชื่อว่าคำตอบของพี่นิ้วโป้งเนี่ยน่าจะยังใช้ได้ในตอนนี้ยิ่งใช้ได้เลยค่ะ จิมก็ขอปิดจบด้วยคำพูดของพี่นิ้วโป้งไปเลยละกันนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีในการลงทุนทุกท่าน วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ฟังนะ ฟังนะ ฟังจนจบนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ
คือที่ที่ที่คุณจิมถามว่าเอ้ยเดี๋ยวตลาดมันจะต้องแบบลงเทเนี่ยผมบอกผมไม่เชื่อไม่เชื่อเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งคือเราเราเรา laggard สองคือ หลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเนี่ยมันพิสูจน์อะไรบางอย่างนะว่า Fundflow ต่างชาตินี่เข้าอย่างเดียวเลยนะ
อืม
มันมีเหตุผลบางอย่าง ที่ Fundflow เลือกที่จะเข้าหุ้นไทยทั้งทั้งที่ กว่าตามองไปขับรถไปเดินห้างเดินอะไรเศรษฐกิจไทยฟื้นอย่างผมว่าถามสิบคน
โอ้โฮ <chuckles> เอาตรงไหนมา
ผมมั่นใจว่าจะหาคนตอบฟื้นได้ได้ได้ไม่เกินสามคนนะ
<chuckles> ค่ะ
เออยัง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 ดูซึมมันยังดูซึมดูเงียบอยู่
<chuckles>
ยังดูซึมดูเงียบแล้วก็ แผนพลิกฟื้นอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้มันก็ไม่ชัดเจนเลยไม่มีอ่ะเอาเงี้ย
จริง
อืมมันยัง มันยังไม่เกิดความหวังอ่ะ มันยังไม่เกิดความหวัง
เอ๊ะ
แต่
เออ
Fundflow มันเข้าตลอดเว้ย
เออ
เออ
มารับก่อนเลือกตั้งเกี่ยวไหมคะ
เออผมผมไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องเลือกตั้งมากเท่าไหร่นะ ผมผมเชื่อเรื่องผมเชื่อเรื่อง
อ๋อ
search for yield
อืม
คือคือผมคิดว่าตอนนี้เงินมันไหลทั่วโลกโลกเป็น globalization
ค่ะ
อ่านักลงทุนที่ enjoy กับหุ้น ยู เอส หุ้นยุโรป แล้วก็รวมทั้ง ตลาดที่ อี เอ็ม ที่ที่ขึ้นมาดีๆอ่ะอย่างอย่างอย่างพวกแบบไต้หวัน แม้กระทั่งญี่ปุ่นอินเดียเวียดนามเนี่ย ถึงเวลาบอกเฮ้ย ตลาดพวกนี้มีความเสี่ยง กับการขึ้นดอกเบี้ยเพราะว่า มันขึ้นมาเพราะสภาพคล่อง
อืม
มันมีโอกาสลงสูงเพราะสภาพคล่องเพราะมันขึ้นมาเยอะมาก คำถามคือ พอพอสภาพคล่องเนี่ยออกจากตลาดพวกนั้นเนี่ยเขาจะมาถือพันธบัตรหรือตราสารหนี้หรือ ผมเชื่อว่าไม่ใช่
อืม
Search for yield คือมันต้องหาไปมันต้องวิ่งไปสู่ตลาดที่ ยังไม่ perform ก่อน ซึ่งตลาดที่ยังไม่ perform อ่ะมันคือ Southeast Asia ก็คือเนี่ยพวกไทยพวกอินโดพวกอะไรพวกเนี้ยที่มันโดนโควิดแย่ๆแล้วบริหารจัดการไม่ค่อยดีอ่ะนี่แหละ
ค่ะ <chuckles>
ประเทศพวกนี้แหละที่ที่ที่ควรจะรับเงินซึ่งคราวที่แล้วเราคุยกันนะผมผมก็ยังเชื่อผมเชื่อแบบนี้
ค่ะ
อ่าเพราะว่าตอนนั้นก็คือยังมีมีความกังวลเรื่องการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเรื่องอะไรใช่ไหมซึ่งณวันนี้เราเชื่อกันหมดแล้วว่าปีนี้เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยห้าครั้งแหละ
ใช่
สถานการณ์มันเปลี่ยนแล้วแต่
<chuckles>
ขึ้นดอกเบี้ยห้าครั้ง เงินต่างชาติก็ยังไหลเข้าหุ้นไทยอย่างมีนัยสำคัญซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาอย่างน้อย สี่ห้า ปีแล้วนะ
อืมอืมจริงค่ะ
เออเนี่ย เป็นเป็นภาวะที่น่าสนใจมาก แล้วผมผมผมก็เลยคิดว่า มันคือภาวะ search for yield ที่เงินมันไม่ได้ออกไปกองอยู่นอกตลาดหรอก แต่มันไหลมาที่ อี เอ็ม ที่ laggard
ค่ะ
อ่านักลงทุนไทยเนี่ยเอ่อควรจะมองโอกาสอยู่ที่ตรงไหนเนี่ยผมผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยยังมีโอกาสอยู่ นะครับ
ค่ะ
โอกาสที่ว่านี้มันอยู่กับหุ้นที่ยัง laggard ผมเน้นเพราะผมเป็นนิสัยผมนี่คือผมต้องซื้อของที่มันไม่แพง
อ่า Good stock Good price ใช่ไหมคะ <chuckles>
ของ แพงมัน good stock good price ใช่
ค่ะ
แล้ว แล้วตอนนี้ มันมีหุ้นที่ยังไม่ขึ้นไหมมี มีเยอะยังมีอยู่นะยังยืนยันว่ายังมีอยู่นะครับ
อืม
เอ่อ มันเป็นช่วงเวลาถามว่าเอ้ยงั้นซื้อ เซ็ตห้าสิบไปเลยได้ไหมอย่างเงี้ย ก็ก็บอกก่อนว่าไม่ได้
อืม
เพราะเซ็ตเซ็ตห้าสิบมีการกระจายตัวมากเกินไปอยู่ในหุ้นตั้งห้าสิบตัว
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่ใช่ทุกตัวที่ที่ที่จะ perform ได้ดี นะครับเพราะนั้นผมคิดว่า selective buy ฮะ ต้องเลือกต้องเลือกตัว ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง
ค่ะ
ตัวที่ยังไม่ขึ้นเลยกลุ่มที่ไม่ขึ้นเลยคือ REIT และ Infra Fund อันนี้คือถ้าเราบอกว่า โอ อาร์ laggard นะไอ้กลุ่มนี้คือโคตร laggard
ค่ะ
คือโคตร laggard เลย มัน perform แย่มาก แล้วในกลุ่ม REIT เนี่ยสมมติพูดเฉพาะ REIT นะอ่าเอาเล่าเร็วๆนะ
ค่ะ
คือ REIT มันก็มีหลายประเภท ทั้ง REIT ห้าง REIT อาคารสำนักงาน REIT อุตสาหกรรมและคลังสินค้า
ค่ะ
และก็ REIT อื่นๆนะครับ นักลงทุนต้องไปดูว่า REIT ไหนที่ได้รับผลกระทบน้อย
อืม
REIT ไหนได้รับผลกระทบเยอะ อันไหนโดนเยอะเราไม่เอา เช่น REIT อาคารสำนักงานโดนเยอะครับ
ค่ะ เออ จริงอืม
แล้วมีความเสี่ยงสูงมากที่จะไม่กลับมาเหมือนเดิมอัตราการเช่า อัตราการขึ้นราคาต่อตารางเมตรจะแย่
อืม
เพราะนั้นหลีกเลี่ยง
ค่ะ
แต่ REIT ห้างฟื้นได้ไหมมีโอกาสนะครับ REIT อุตสาหกรรมดีไหมเฮ้ย REIT อุตสาหกรรมนี่ไม่เคยขาดทุนนะครับ แต่ราคาลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยเป็นต้น และรวมถึง REIT อื่นๆด้วย เนี่ยตัวเนี้ยสมมุติเรายกคำว่า REIT ขึ้นมาเนี่ยนักลงทุนไปไล่ดูเลย ว่ามีตัวไหนที่มันยัง laggard แล้วก็ good fundamental
อืม
ใช้ใช้สูตรเนี้ยตั้งคำถามกับกลุ่มอื่นๆ ตั้งคำถามกับกลุ่มอื่นๆ เช่นแบบว่าถ้าเราบอกว่าธีมเป็น reopening ถ้า reopening ถ้าถ้ากลับมาเปิดอีกครั้งและโอมิครอนนี่คือเวฟสุดท้ายจริงเนี่ยอะไรควรจะฟื้นบ้าง
ค่ะ
ถ้าบอกท่องเที่ยวควรฟื้น
อืม
จักรวาลท่องเที่ยวมีทั้งสนามบิน สายการบิน
<chuckles> ค่ะ
โรงแรม ห้าง สปา นะครับ ร้านอาหาร จักรวาลท่องเที่ยวมันมันแตกออกไปได้อีก เป็นกลุ่มย่อยอีกตั้งหกกลุ่มย่อยเอ่อหกกลุ่มย่อยๆ เราก็ค่อยไปดูข้างในว่าอะไรที่มันยังมันยัง laggard อยู่
อืม
นะครับ และ
ค่ะ
อะไรที่ถ้าประเทศไทยกลับมาเปิดและกลับมาดีเนี่ยไม่ต้องลุ้นเลยครับมันไม่ต้องไปลุ้นแข่งแย่งกับคนอื่น มันจะได้รับผลประโยชน์เชิงบวกเต็ม
อืม
ๆอ่ายกตัวอย่างสั้นๆนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
ถ้าสมมุติบอกโรงแรมลงหุ้นโรงแรมมีตั้งเยอะนะ
จริง
หุ้นโรงแรมมีตั้งเยอะแล้วโรงแรมตัดราคานะแปลว่าอะไรแปลว่าต่อให้เปิดประเทศ ก็มิได้หมายความว่าโรงแรมจะกลับมาดีนะ เพราะคุณต้องเจอกับการตัดราคา ถูกไหม
ค่ะ ถูก
อ่าคุณต้องเจอกับการตัดราคา P ไม่ดี Price ไม่ดี Q คุณจะได้ลูกค้าหรือไม่ได้ลูกค้า มันไม่ชัวร์แต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นนะที่ที่มีความชัวร์มากกว่า
อืม
เพราะมันมีความผูกขาดอ่ะผมยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
เช่นโรงหนัง
อืม
ถ้าบอกว่าตั้งโจทย์ว่ากลับมา reopening คนกลับมาเดินห้าง ประเทศไทยอ่ะเรามีโรงหนังกี่โรงเอง เรามีโรงหนังกี่ยี่ห้อ
<chuckles>
หุ้นในตลาดหลักทรัพย์มีโรงหนังตัวเดียว
ค่ะ
ถ้าถ้าเราเชื่อว่าสิ่งนี้จะกลับมา ไอ้ตัวนี้ก็ต้องกลับมา perform
อ๋อ
อ่า อย่างเงี้ยเป็นเป็นเป็นตัวอย่าง เราเอาเอาเอาชุดความคิดแบบนี้ไปตั้งคำถามกับตัวอื่นๆ เราเราจะจินตนาการหุ้นได้เยอะมากเลย แล้วจะมีหุ้นที่อยู่ใน shortlist เต็มไปหมดเลย อ่าเราก็ไปเลือก selective buy เฉพาะไอ้ตัวเหล่านั้นแหละ เนี่ยคือการเล่นกับขาขึ้นเล่นกับ reopening ที่ที่ ที่ปลอดภัยที่สุดละ นะครับ
ค่ะ อืม